แอฟทักษอรตอบแล้ว นนกุลสถานะไหน หลังคนตาดีแอบเห็นไปงานด้วยกัน ล่าสุดทางด้านแอฟทักษอรได้เล่าในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง โดยได้บอกเอาไว้ว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ไปออกเดทกับน้องปีใหม่ ไปดูออเคสตราเรื่อง Beauty and the Beast ที่หอประชุมมหิดล สิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งที่เห็นเนี่ยก็มีนนกุลไปด้วย เพราะว่านนกุลเนี่ยเป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดล ส่วนเรื่องผ้าคลุมไหล่เนี่ยก็ตามที่เห็นในภาพเลย ถือผ้าคลุมไหล่ให้ก็ตามนั้น น้องปีใหม่เนี่ยเป็นคนให้นนกุลถือให้เอง และเมื่อถูกถามว่าผู้ชายคนไหนไปกับเรา แอฟก็ตอบว่าคนไหนไปกับแอฟก็นนนี่แหละไปด้วยกัน แต่ว่าทิมเนี่ยไปเจอที่นู่น แต่รู้ล่วงหน้าวันสองวันว่าทิมเนี่ยก็จะพาน้องพี่พิมพ์ไปด้วยเหมือนกัน ถ้าไปก็เจอกันไม่มีอะไรใหม่เลยนะ ทุกคนเนี่ยก็รู้จักกันอยู่แล้ว รู้ว่าแอฟเนี่ยก็รู้จักกันหมดอยู่แล้ว ส่วนวันนั้นที่เจอทิมพิธากับน้องพี่พิมพ์เนี่ยก็เรียกได้ว่าคุยอะไรกันแบบตามปกติเลย เหมือนว่าไม่ได้เจอกับน้องพี่พิมพ์นานแล้วด้วย ก็ได้เจอกัน แล้วมีโอกาสจะได้เจอกันอีกไหมแอฟก็บอกว่าก็ตามธรรมชาติเลย ถ้ามีก็เจอ ถ้าไม่มีก็ไม่เจอ ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง อย่างไรก็ตามสำหรับแอฟทักษอรและนนกุล เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกันในซีรีส์ Find Yourself หารักด้วยใจเธอ ซึ่งเป็นซีรีส์เรื่องราวความรักของสาววัย สามสิบแปด กับเด็กฝึกงานอายุ ยี่สิบสาม แนวโรแมนติกคอมเมดี้ โดยฝ่ายชายเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าปลื้มพี่แอฟมาก เขินหนักต้องเล่นละครประกบคู่ด้วย